EFM on T V Weekend.
คู่รักดารา เคาท์ดาวน์วิวาห์หวานปี ห้าเจ็ด Girls' Generation World Tour Girl at Peace in Bangkok
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บุ๊ค มาเจอกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์ โอ้โห สุดสัปดาห์ไปหลายวัน วันครอบครัว หลายๆคนก็หยุดอยู่บ้านสองทุ่มปุ๊บก็กดมาทาง
อืม
Green Channel ได้เจอเราสองคนเลยกับ
ใช่ค่ะ
EFM on ที วี Weekend อยู่กับผมนะครับ ซันเดย์ นิธิรุตธีระพัฒนพงศ์ครับ
และบุ๊กโกะธนชพันธ์บูรณาชีวาวิไลค่ะ และคุณสามารถรับชมรายการ
อืม
EFM on ที วี Weekend ของเรานะคะ ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ได้ด้วยสมาร์ทโฟนนะคะ หยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมาเลยนะคะ แล้ว search ไปที่ จี เอ็ม Channel นะคะ เท่านั้นเองค่ะ คุณก็สามารถรับชมรายการของเราได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนค่ะ
รวมถึงช่องทางทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเรานะครับ Instagram at EFMonTV เข้าไป search แล้วก็เข้าไป Follow กันได้ แล้วก็กดไลค์ที่ facebook dot com slash efmontv ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สกู๊ปของเราวันนี้มีหลากหลายสกู๊ปมาก ๆ เลยนะคะ เริ่มต้นด้วยสกู๊ปแรกกันดีกว่า ปีนี้ปี
ใช่
ห้าเจ็ด นะคะอืม
ปีห้าเจ็ดปีม้า หลายๆคนก็ดูฤกษ์ดูยามแล้วก็วาง plan กันแล้วว่าปีนี้เขาจะแต่งงาน
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่ามีคู่รักดาราคนไหนนะคะ เขาดาววิวาหวานปี ห้าเจ็ด กันบ้าง ไปดูค่ะ
เรียกได้ว่าปีที่ผ่านมานับว่าเป็นปีที่มีฤกษ์งามยามดีที่เหล่าคู่รักคนบันเทิงหลายต่อหลายคู่ ความรักสุขงอม พากันจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์กันเป็นแถว และในปีมะเมีย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ก็นับว่ายังมีอีกหลายคู่เช่นเดียวกัน ที่บ่มเพาะความรักจ่อคิวสร้างครอบครัวร่วมกัน แต่ว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างนั้น ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คู่นี้ค่ะ ที่หลายคนคิดว่าไม่น่าจะลงล็อกกันได้สำหรับคู่ของพิธีกรสาวคมเข้มอารมณ์ขัน โอปอปนิสรา กับนักร้องหนุ่มหล่อเนียบโอ๊คสมิธที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สอง ปีแล้ว ได้ออกมาประกาศว่าจะควงกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม และจะมีพิธีฉลองมงคลสมรสในวันที่ หก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ซึ่งคู่นี้ยังมีช็อตหวานขอแต่งงาน เมื่อครั้งที่หมอโอ๊คควงแฟนสาวไปเที่ยวที่ฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งงานนี้สาวโอปอก็ไม่พลาดที่จะตอบตกลงร่วมสร้างครอบครัวไปพร้อมกับหนุ่มที่เธอรักที่สุด โดยตอนนี้ค่ะ ทั้งคู่ก็เตรียมตัวสำหรับงานแต่งงานของพวกเขาที่ใกล้จะถึงนี้แล้วด้วย
จะมีฤกษ์อีกวันหนึ่งคือ ยี่สิบสาม มีนา
ครับ
อันนี้จะเป็นเป็นฤกษ์เอ่อจดทะเบียนแล้วก็เลี้ยงพระ
จะเป็นเลี้ยงพระครับผมทำบุญด้วยกัน เพราะว่าเราเป็น พุทธศาสนาทั้งคู่นะครับ แล้วก็
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีจดทะเบียนกันนะครับ อันนี้เป็นขอเป็นแบบส่วนตัวเราแค่นั้นเพราะว่าเป็นการทำบุญ
ค่ะ เป็นครอบครัว
เป็นพิธีไทยเลยหรือว่าไงครับวันที่ยี่สิบ
ครับผม
ก็
สาม
ครับ
ยี่สิบสาม ก็จะมีต้องต้องมีเราก็ได้เลิกแห่ขันหมาก <laughs> แห่ขันหมากแล้วก็เอ่อเลี้ยงพระ
ครับ อ่า
แล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่แล้วก็จดทะเบียนค่ะ
ครับผม
พี่พี่พี่โอครับหมดหน้าต่างไหมครับกับสินสอด
โอ้
ก็เต็มที่ที่สุดนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ ไม่ใช่เป็น
แรงเชียร์ดูแล
ไม่ไม่ได้ร่ำรวยนะครับ ไม่ได้เป็นเอ่อเจ้าชายนะครับ แต่ก็
แต่
มากที่สุดเท่าที่ผมให้ได้เพื่อเพื่อเกียรติของเขาครับผม
ส่วนคู่รักที่ผ่านมรสุมมือที่สามแบบแบบหวุดหวิดอย่างคู่ของพระเอกหนุ่มซีศิวัฒน์กับนางเอกสาวเอมี่กลิ่นประทุมก็เป็นอันว่าถึงเวลาแล้วหลังจากที่คบหากันมานานกว่าแปดปีมีข่าวดีมาให้แฟนคลับได้ happy กันหลังจากที่หนุ่มซีได้คุกเข่าขอสาวเอมี่แต่งงานอย่างเป็นทางการในงานเลี้ยงวันเกิดของสาวเอมี่พร้อมกับบรรยายข้อความว่า Will you marry me เอมี่เย่ในปีที่ผ่านมานั่นเองโดยงานนี้ทั้งคู่ก็หวานกันกว่าเดิมซึ่งเดินหน้าถ่ายพรีเวดดิ้งสุดหวานที่ประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อมเผยฤกษ์แต่งงานออกมาแล้วว่าประมาณเดือนมิถุนายนปีห้าเจ็ดนี้แน่นอน ด้านสาวแนนปิยดาก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่เตรียมจะสละโสดในเร็ววันนี้เช่นกันโดยสาวแนนได้คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มนอกวงการหนุ่มกึ้ยสุภชัยทายาทเจ้าของโรงแรม The Grand Four Wing Convention ศรีนครินทร์มานานกว่าสองปีก่อนที่จะตกลงปลงใจแต่งงานกับแฟนหนุ่มหลังจากที่โดนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในวันที่แปดมีนาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้ ส่วนหนุ่มคนนี้ก็บ่มเพาะความรักมากว่าแปดปีงานนี้ก็ถึงคิวควงแฟนสาวนอกวงการเข้าสู่ประตูวิวาห์สักทีสำหรับหนุ่มเติ้ลตะวันจารุจินดากับแฟนสาวกระแตสาวคนที่ได้ออกมาประกาศเตรียมแต่งงานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะอีกหนึ่งคู่ที่วางแพลนจะแต่งงานในปีม้านี้สำหรับตลกสาวอารมณ์ดีชมพู่ทันสิตาหรือชมพู่ก่อนบ่ายที่ได้คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มนอกวงการนามว่าโน้ตมาได้ประมาณหนึ่งปีโดยในวันเกิดของสาวชมพู่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนในปีที่ผ่านมาแฟนหนุ่มก็ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอสาวชมพู่แต่งงานท่ามกลางสักขีพยานที่เป็นทั้งเพื่อนๆและพี่ๆที่มาร่วมฉลองวันเกิดมากมายซึ่งหลังจากนั้นถึงแม้จะมีข่าวมาสั่นคลอนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าสาวชมพู่ไปแย่งสามีคนอื่นมาซึ่งสาวชมพู่เองก็ออกมายอมรับว่าแฟนหนุ่มเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วแต่ได้เลิกรากับอดีตภรรยาไปเรียบร้อยเธอไม่ได้แย่งสามีใครและยังคงรักและเชื่อใจในตัวแฟนหนุ่มพร้อมกับยืนยันและได้วางแผนกำหนดงานแต่งงานของเธอต่อไปซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้จ้า ปิดท้ายกันที่คู่รักที่แฟนคลับลุ้นให้แต่งงานกันจนตัวโก่งสำหรับพระเอกกล้ามล่ำอ้ำอธิชาติที่ล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดปากแล้วว่าภายในปีนี้ไม่เกินเดือนมิถุนายนจะควงแฟนสาวนัทมีเรียเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบเป็นกันเองอย่างแน่นอนแต่ขออุบรายละเอียดเอาไว้ก่อนนอกจากนี้ก็ยังมีคู่ที่ต้องลุ้นกันต่อไปอย่างคู่ของสาวแพนเค้กเขมนิจกับสารวัตรหมีที่ถึงแม้จะมีข่าวลือออกมาว่าจะแต่งงานกันในเดือนพฤษภาคมนี้แถมยังมีข่าวมาว่าทั้งคู่ย่องเงียบไปจองโรงแรมแล้วเรียบร้อยซึ่งทางสาวแพนเค้กเองกลับออกมาปฏิเสธว่าข่าวเมาส์ดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่ถึงแม้สาวแพนจะออกมาปฏิเสธแต่คู่นี้ก็ยังโดนจับตามองว่าต้องเข้าสู่ประตูวิวาห์ในอีกไม่นานนี้อย่างแน่นอนด้านซุปตาสาวอย่างอ้ำพัชราภาก็โดนหมอดูทำนายทายทักว่ามีเกณฑ์แต่งงานในปีนี้ซึ่งสาวอ้ำกับแฟนหนุ่มไฮโซแอมพิธานก็ยังควงกันสวีทหวานให้เห็นเด่นชัดเรียกได้ว่างานนี้มีลุ้นเช่นเดียวกับสาวชมพู่อารยาที่ก็โดนหมอดูออกมาทำนายทายทักว่าปีนี้จะมีเกณฑ์แต่งงานเช่นกันซึ่งด้านครอบครัวของหนุ่มน็อตวิสรุตก็รอแค่สาวชมพู่ say yes เท่านั้นเอง เห็นคนมีความรักแล้วหัวใจก็กระชุ่มกระชวยตามไปด้วยนะคะ ยังไงแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์กันล่วงหน้า พร้อมกับลุ้นกันต่อไปว่าคู่ไหนจะเป็นคู่ต่อไปให้แฟนๆได้เฮกันค่ะ
อื้อหือ
โอ้โห มากมายหลายคู่นะอย่างถ้าอ่ะเป็นคนใกล้ตัวของเราอย่างพี่โอปอนี่ก็ใกล้ละ
ใช่ค่ะ อืมพี่หมอโอ๊กนะคะรวมถึงนะคะ
ใช่
ที่มั่นไปแล้วนะคะ ก็จะมีโตโน่คุณแตงโมเนี่ยนะคะก็ต้องมารอดู
มั่นหรือแต่งไปแล้ว
นะฮะไม่รู้ว่าเขามั่นหรือแต่งแต่เขาบอกว่ามั่นเราก็ต้องบอกว่ามั่นกัน
เออ อ่าอ่ามั่นก็มั่น
มารอดูว่าปีนี้จะได้เลิกแต่งกันหรือเปล่านะคะหลากหลายคู่เลยค่ะอ่ะมาดูสกู๊ปต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมค่ะซันเดย์ค่ะแฟนๆ
อืม หา
Club Friday ซีซั่นที่ สาม ก็ได้ดูอย่างต่อเนื่องอืม่
ใช พอพูดถึงละครดังเพลงประกอบก็ดัง นี่ล่าสุดก็ได้คุณมาเรียมบีไฟว์มาถ่ายทอดนะฮะกับเพลง่
อืมใช
หัวใจไม่อยู่กับตัว หลายคนก็อิน เพราะว่ามันเป็นเพลงประกอบเอ่อตอนที่ สาม กับตอนรักเธอรักเขาและรักของเรา
อืม เชื่อไหมว่าไม่ใช่ใครอินคนใกล้ๆตัวซันเดย์เธอ ฉันเอง ถึงขนาดวันที่จัดแฉแต่เช้าคัน
อืม
crop เลยขึ้นเลย
เออ
มันอินน่ะ
แต่งหน้าก็มาเปิดคอไปด้วย <laughs> บิวอารมณ์ช่างเออ
เปิด อินน่ะมันแบบคืนนั้นก่อนนั้นมันอินมาก
อืมแสดงว่าชีวิตจริงไม่อยู่กับตัวเหรอฮะหรือยังไง
ก็เลยมาเปิด บางทีก็อยู่ตรงที่อื่น
อิตาวอนเหรอ
ไม่ใช่ อีเจวอนไปทำทำบุญเหรอ
เออทำบุญทำบุญ
ป้าอยากไปทำบุญแล้วขอละห้าวันได้ไหม
อ่าโอเค
ไปดูค่ะ สกู๊ปนี้ค่ะ แฟนๆ Club Friday เดี๋ยวซีซั่นที่ สาม นะคะ ไปดูเพลงเพลงนี้ค่ะ
มาถึงอีเมลฉบับนี้ค่ะพี่ชอตค่ะ
ค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อเจค่ะ เจกำลังมีความรักค่ะ กับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยกัน
ได้รับกระแสตอบรับดีมากกับ Club Friday The Series สาม ในตอนสุดท้ายของซีซั่นสาม อย่างรักเธอรักเขาและรักของเรา เรื่องจริงที่ถ่ายทอดโดยนักแสดงอย่างก้อยรัชวิน ลิเดียสรันรัตน์ ตู่ภพธรและบี้ทัศภาค กับชีวิตจริงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเจ ที่มีความรู้สึกพิเศษกับเพื่อนรักที่เป็นผู้หญิงที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็ก เมื่อต่างคนต่างเติบโตและแยกย้ายห่างหายกันไป แต่โชคชะตาก็พาคนทั้งสองมาเจอกันอีกครั้ง เริ่มใกล้ชิดจนความรู้สึกเก่าๆกลับมา แต่ทว่ามันเกินกว่าคำว่าเพื่อน
ถ้าคุณไม่บอกว่าคุณเป็นใคร ฉันก็จะวางสายเดี๋ยวนี้ละค่ะ
ฉันเพื่อนเธอนะ
ใช่แค่เนื้อหาของซีรีส์ที่เข้มข้น เพราะในเรื่องของเพลงประกอบ Club Friday The Series สาม ก็ได้รับการตอบรับที่ดีอย่างต่อเนื่อง กับตอนแรกรักระยะทดลองที่ได้หมูโมซูมาถ่ายทอดในเพลงสมการที่เรียกว่าฮอตฮิตโดนใจไปตามๆกัน
ว่ารักก็พอไม่ต้องไปทำความเข้าใจ ก็เธอเลือกแล้วไงทุกจะไปโทษใคร ยังไงก็ยังมีกันและกันยังค มีฉันและเธอ
ต่อเนื่องกันในเพลงที่สองอย่างรักที่ไม่เคยได้รักที่ได้นักร้องสาวมาเท่อย่างรสสิรินทิพย์หานประดิษฐ์มาขับร้องในเพลงไม่หมดรักแต่หมดแรง
เพื่อเธอ เพื่อฉัน เพื่อเรา เพื่อรักนี้ฉันขอบอกลา
และล่าสุดกับตอนรักเธอรักเขาและรักของเราที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีอย่างล้นหลามที่มีคนพูดถึงแบบไม่ขาดสายอีกทั้งในเรื่องของเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ที่ได้นักร้องสาวคุณภาพอย่างมาเรียม บี ไฟว์ มาขับร้องในเพลงหัวใจไม่อยู่กับตัวกับเนื้อหาของเพลงที่เข้ากับซีรีส์เรื่องนี้อีกทั้งยังกระแทกใจใครหลายๆคนจึงทำให้เพลงนี้คลองใจคอซีรีส์ Club Friday ได้อย่างง่ายดาย
ค่ะก็เพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่าหัวใจไม่อยู่กับตัวแล้วก็เอ่อเป็นเพลงแรกที่มาเรียมได้ร่วมงานกับ เอ ไทม์ ค่ะแล้วก็เป็นเพลงแรกที่พี่ฟองเบียร์ที่แต่งเพลงนี้ได้ร่วมงานกับ Club Friday เช่นกันนะคะ ก็เนื้อหาก็เจ็บปวดพอสมควรวันนี้ก็ก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาร่วมร้องเพลงประกอบ เอ่อ Club Friday The Series ในตอนรักเธอรักเขาและรักของเรานะคะในครั้งนี้แล้วก็ เอ่อก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่า หนึ่งคือเราได้ร่วมถ่ายทอดอารมณ์ที่หลายๆคนที่เราไม่คิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้จะมีเรื่องแบบนี้จะมีอยู่จริงเอ่อเราได้ถ่ายทอดออกมาให้เขาด้วยทั้งคนที่ประสบสิ่งนั้นอยู่แล้วก็คนที่เอ่ออาจจะเจอเรื่องคล้ายๆกันอยู่อะค่ะ
แม้ว่า Club Friday The Series สาม จะลาจอไปแล้ว แต่แฟนๆ สามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอตัวเต็มๆ ของเพลงนี้ได้แล้ว รับรองว่าภาพสวยโดนใจเข้มข้นเหมือนได้ชม Club Friday ซีซั่นสาม อีกอารมณ์หนึ่ง ส่วน Club Friday The Series ซีซั่นสี่ นั้นจะมีเมื่อไหร่ แฟนๆ ของ Club Friday ต้องติดตามกันนะคะ
ทำไม่ได้ ไม่เคยจะอยู่กับคนที่ควรรักกัน หัวใจ ไม่เคยจะอยู่กับคนนี้ที่เคียงข้างฉันมันอยู่กับเธอนั้นทั้งหมดใจแต่ไม่รู้ ทำอย่างไร กับรักที่มันไม่ควรเกิดตัดใจลืมเธอสักเถิดก็ทำไม่ได้ ก็ทำไม่ได้
หัวใจ ไม่เคยจะหยุดกับคนที่เคยรักกันเอออันนี้หยุดหรือยังฮะ
จะหยุดตรงนี้ก็ได้
เออ
หยุดเข้ามาสกูปต่อไป
หยุดทำหน้าไหม
อินหยุดทำหน้าแสดงหนูบอกตัวเองก่อนค่ะ หนูคะหนูคนบอกตัวเอง
<laughs> เออ
ไม่ใช่บอกพี่ค่ะ
น้องหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
ฮะ หยุดไม่ได้เจ้านายก็เรียกไปนะคุยแล้วนะคะ
<laughs>
ถ้าหนูหยุดไม่ได้หนูต้องเปลี่ยนงานแล้วนะคะเออนะคะอ่ะพักเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูสกู๊ปดีๆนะคะกับเราสองคนใน
เออใช่
EFM on ที วี
Weekend
Weekend
E F M on T V Weekend. E F M on T V Weekend.
กลับมาเบรกที่สองยังอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมนะคะบุ๊กโกะและก็ซันเดย์กับที่นี่เลยค่ะ EFM on ที วี
Weekend แน่นอนนะครับ
Weekend
ปีนี้เป็นปีม้า แล้วก็เป็นปีของการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยุโทรทัศน์ โทรทัศน์นี่จะชัดเจน
ถูก
เพราะว่าจะมีทีวีดิจิตอลเพิ่มขึ้นมา
ใช่ จะมีทั้ง เอส ดี แล้วก็เอช
อืม
ดี นะคะเข้ามานะคะ
ถูกต้อง
ตอนนี้นะหลายๆช่องนะคะอย่างแกรมมี่ของเราก็เตรียมตัวแล้ว รวมถึงรายการของเราก็เตรียมตัวจะเป็นเอช
ถูก
ดี แล้วนะคะ
แล้วก็หลาย ๆ บริษัทสำนักงานนะฮะสังเกตว่าจะมีประกาศรับพนักงานเพิ่มขึ้นหลายตำแหน่งมากมายนะฮะ
อืม รวมถึงอีกหนึ่งตำแหน่งที่ต้องประกาศรับนั่นก็คือนักแสดงหน้าใหม่นั่นเองนะคะตอนนี้อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเรานะคะก็ต้องผลิตนะคะเหล่านักแสดงหน้าใหม่และตอนนี้นะคะก็มีนักแสดงหน้าใหม่เตรียมแจ้งเกิดในวงการบันเทิง
อืม ถูก อืม
ถือว่าเป็นซุปตาหน้าใหม่ เราสองคนก็ถือว่าเป็นซุปตาหน้าใหม่
เนาะ
เพราะหลังจากที่กลับจากยุโรปมาหน้าเราก็เปลี่ยนเพราะหิมะกัดหน้าเรา
อ่า เราก็เปลี่ยน ถูกหน้ามันกระชับเข้าไป อย่างนี้นะฮะ
ใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสกู๊ปนี้ดีกว่านะคะ ดาราเตรียมแจ้งเกิดเป็นซุปตาหน้าใหม่ในปีม้าคึกคักค่ะ
ครับ
เริ่มตอนปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของวงการบันเทิงไทย เรียกว่าคึกคักรับปีม้าแน่นอน เพราะหมอดูหลายสำนักต่างฟันธงว่าวงการบันเทิงไทยจะได้ต้อนรับดาวดวงใหม่มาประดับวงการบันเทิงอย่างมากมาย และจะมีดาราแจ้งเกิดแบบสุดๆ เหมือนปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอน วันนี้ EFM on ที วี ก็เลยไปสอดส่องและดูว่าใครพอจะมีแววแจ้งเกิดกันบ้าง เรารวบรวมมาให้ได้ดูกันทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ฝ่ายหญิงต้องยกให้กับเธอคนนี้ นิชาณัฐนิชา ดังวัฒนาวณิชนางเอกดาวรุ่งใหม่แกะกล่องของช่องสามนิชาเด็กสาวจากจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศรีวิกรเข้าวงการครั้งแรกด้วยการชักนำของผู้จัดการส่วนตัวของดาราชื่อดัง โดยพาเธอเข้าไปพบกับคุณสมรักณรงค์วิชัย ผู้อำนวยการฝ่ายผลิตรายการของช่องสามจากนั้นก็ได้มีการเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดของช่องสามเป็นเวลา สาม ปี ซึ่งตอนแรกแหล่งข่าววงในบอกว่านิชาเป็นที่ต้องการของช่องเจ็ดเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายเธอตัดสินใจที่จะอยู่กับทางช่องส สาม ซึ่งเธอก็ตัดสินใจไม่ผิด เพราะจากนั้นเธอก็มีผลงานทันทีหลังจากที่เซ็นสัญญา เรื่องแรกที่เธอปรากฏตัวก็คือละครเรื่องทองเนื้อเก้าในบทของสมฤดี ถือว่าเป็นละครเรตติ้งสูงสุดของทางช่องสามในตอนนั้น ซึ่งแม้ว่าเธอจะออกมาเพียงแค่ตอนเดียว แต่บทที่เธอได้รับถือว่าสำคัญ และคนพูดถึงเป็นอย่างมาก เพราะเธอได้มาเล่นคู่กับพระเอกดาวรุ่งสุดฮอตแห่งปีอย่างเจมส์จิรายุหลังจากนั้นเธอก็มีผลงานละครออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องคิวบิกในบทมีนาเพื่อนของนางเอก จากนั้นเธอก็ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกกับละครรีเมคเรื่องสามใบไม้เถาที่เคยออกอากาศมาแล้วทางช่องสามในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งครั้งนี้เธอรับบทอุรวสาที่อุ้ยสุธิตาเกตานนท์เคยเล่นเอาไว้ เรียกว่ากระแสนางเอกหน้าใหม่ของนิชาแรงอย่างต่อเนื่อง เพราะเธอถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกโซเชียล เพราะหน้าตาที่น่ารักของเธอและถูกผู้ใหญ่ของช่องดันอย่างต่อเนื่องทำให้ชื่อของเธอถูกจับตาเป็นอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้มาถึงฝ่ายชายกันบ้าง เริ่มกันที่เด็กสร้างของค่ายเอสุภชัยศรีวิจิตรผู้จัดการดารามือทองรายนี้ยังคงผลิตบุคลากรด้านวงการบันเทิงออกมาอย่างต่อเนื่อง และเขาว่ากันว่าเอสุภชัยกำลังจะส่งเด็กหนุ่มหล่อที่มีชื่อว่าเด่นคุณงามเนตรมาช่วงชิงพื้นที่ในสื่อของบ้านเรา เพราะแหล่งข่าววงในกระซิบมาอีกว่าเอสุภชัยกำลังขัดสีชวีวันประคบประงมหนุ่มคนนี้เป็นอย่างดี เพราะด้วยรูปลักษณ์ที่หล่อแบบไทยๆและหุ่นบาดใจสาวๆทำให้เอสุภชัยหมายมั่นปั้นมือว่าเขาคนนี้แหละจะมาเป็นพระเอกคนต่อไปของวงการบันเทิงบ้านเราเด่นคุณงามเนตรแต่เดิมนั้นไม่ได้มีชื่อนี้ตั้งแต่แรกเริ่มเขามีชื่อว่าวิภูงามเนตรหรืออ้วนเด็กหนุ่มจากจังหวัดอุบลราชธานีจบการศึกษาจากเบญจมมหาราชอุบลราชธานีและแน่นอนเขาไม่ใช่เด็กใหม่สดซิงในวงการเพราะเขาเคยผ่านงานด้านวงการบันเทิงมาก่อนที่จะมาอยู่ในสังกัดของเอสุภชัยผลงานชิ้นแรกคือภาพยนตร์เรื่องฮักนะสารคามปัจจุบันเด่นคุณงามเนตรกำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตและเซ็นสัญญากับทางเอสุภชัยเป็นที่เรียบร้อยเป็นระยะเวลา สามถึงห้า ปีและกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเทรนและการเรียนการแสดงซึ่งก็มีผลงานให้เราได้เห็นกันบ้างแล้วภายใต้สังกัดนักปั้นมือทองนั่นก็คือละครทางช่องสามหลบผีผีไม่หลบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แว่วๆมาอีกว่าเอสุภชัยกำลังดันให้เด่นคุณเป็นพระเอกในละครที่เอสุภชัยเป็นผู้จัดเองเรื่องแรกที่จะ on air ทางช่องเจ็ดซึ่งก็จะเป็นแนวเดียวกันกับละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพของทางช่องสามและผู้จัดมือใหม่อย่างเอสุภชัยนั้นก็คาดหวังว่านักแสดงในเรื่องนี้จะดังเปรี้ยงปร้างกันแบบสุดๆตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้คุณผู้ชมต้องติดตามความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงกันไว้ให้ดีๆรับประกันว่าคึกคักรับปีม้าแน่นอนโดยเฉพาะดาวรุ่งที่รอแจ้งเกิดเพราะไม่ว่าจะเป็นผู้จัดและนักปั้นต่างก็กำลังเตรียมส่งเด็กๆของพวกเขามาสู่วงการบันเทิงชุดใหญ่ตามที่หมอดูหลายสำนักต่างฟันธงไปในทิศทางเดียวกันว่าปีหน้าจะมีดาราหน้าใหม่ทยอยแจ้งเกิดกันอย่างไม่ขาดสายอย่างแน่นอน
กันเลยนะเธอจ๋า
โอ้โห
อ่าเห็นไหมคะว่าก็มีนะคะซุปตาร์หลาย ๆ คนที่รอแจ้งเกิดเป็นดาวประดับวงการอีกหลายคนเลยทีเดียว
ใช่ มากมายหลายคนนะฮะ แต่ที่แน่ ๆ นะครับสำหรับนักแสดงความที่อยู่ในนานที่สุดต้องมีฝีมือ อืม
ถูกต้องนะครับ หลาย ๆ คนถามอ้าวแล้วณเดชน์ยาย่าล่ะยังอยู่ไหม
เนาะ ใช่อุ้ยตอนนั้นเขาเป็น Hall of Fame แล้วแหละนะว่าเนาะขึ้นแล้วล่ะอืม
ใช่นะคะอ่ะ ตัวใหม่ ๆ นะคะนักแสดงใหม่ ๆ ก็ต้องมาประดับวงการกันบ้างนะคะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันยังไงก็ต้องรอรับมือกันให้ดี
ใช่พัฒนาฝีมือกัน
เพราะว่าตอนนี้วงการทีวีเปลี่ยนแปลงไปเยอะทีเดียวค่ะ
อืม ถูกนะฮะเพราะว่าพอเข้ามาใหม่เงี้ย ถ้าหน้าใหม่ๆ เล่นเรื่องแรกถ้าฝีมือไม่ได้ก็หายนะเออนะฮะ
อืม ถูกนะคะ อ่ะมาถึงสกู๊ปกันบ้างถูกใจสาวกเกาหลีแน่นอนสำหรับ Girl Generation นะคะ
อืม
World Tour นะคะ ครั้งนี้ก็มาประเทศไทยค่ะ
ใช่ครับ กับ Girl Generation World Tour Girl and Peace in Bangkok โอ้ยงานนี้สาวกโซวอน
อืม
ชูป้ายไฟสีชมพูกันสุดฤทธิ์อืม
อ่าสนุกสนานแค่ไหน เดี๋ยวเรามีภาพคอนเสิร์ต เพราะว่าทางรายการของเราไปเก็บภาพมาให้ดูด้วยค่ะ
อินไซด์มากฮะ
กลับมาเยือนเมืองไทยให้เหล่าสาวกเกาหลีได้คึกคักรับปีม้ากันเลยทีเดียวค่ะ กับการมาเปิดคอนเสิร์ตระเบิดความสนุกสนานของเหล่าเก้าสาวศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งของเอเชีย Girls' Generation ที่ประกอบไปด้วยยุนอา ทิฟฟานี่ แทยอน เจสสิก้า ซอฮยอน ยูริ ซูยอง ซันนี่ และฮโยยอน หลังปล่อยให้แฟนๆชาวไทยต่างเฝ้ารอคอยมานานกว่า สอง ปี พวกเธอก็กลับมาเรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นลั่น Impact Arena เมืองทองธานีกันเลยทีเดียว ทันทีที่เห็นทั้งเก้าสาวปรากฏตัวขึ้นสู่เวทีในชุดสีชมพู น่ารักสดใส เรียกว่าโดนใจแฟนคลับแบบสุดๆ ซึ่งพวกเธอก็สร้างความน่ารักไม่หยุด ตั้งแต่ทักทายแฟนๆ เป็นภาษาไทย และตลอดช่วงการสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกการมา World Tour ครั้งแรกที่นี่ สาวๆ Girls' Gen เขาจะรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เราก็มีเสียงมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
ก่อนอื่นเลยขอถามนิดนึงนะว่ารู้สึกไงบ้างครับกับการมาคอนเสิร์ตอีกหนึ่งครั้ง หลังจากคอนเสิร์ตครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับ
อืมรู้สึกไงกันบ้าง
오랜 만에 태국을 방문해 주셨는데 콘서트로 방문을 해주셨어요. 기분이 어떠세요?
นี่
네, 기분이 너무 좋고요. 오랜만에 태국에 이렇게 다 같이 오게 되어서 그리고 여러분들 만나 뵙게 되어서 너무너무 좋습니다. 반가워요.
คอนเสิร์ตในวันนี้ครับ แตกต่างจากคอนเสิร์ตเมื่อปี สองพันสิบสอง ยังไงบ้างแล้วก็ไฮไลท์ของงานวันนี้ด้วยครับ
เอออยากให้เล่า
이번 공연의 하이라이트가 뭐가 있을까요? 저번에 콘서트와 어떻게 다른지 너무 궁금하시대요.
นี่
어, 이번 공연은 저희가 개인 무대가 없이 일단 어, 계속 풀 퍼포먼스로 아홉 명이서 여러분들께 보여드린다는 게 저희의 이번 콘서트의 가장 큰 바뀐 점인 것 같고요.
네.
그리고 저희한테 있어서 사실 가장 큰 하이라이트는 어, 팬 여러분들이 저희가 이제 발라드를 부를 때 살짝 이벤트를 해주시는 게 있어 요.
네. 네.
근데 솔직히 말하면 살짝 오늘도 기대하고 왔습니다.
แล้วก็มีฝากอะไรถึงชาวโซวอนไทยแลนด์บ้างเชิญ
우리 여기 계신 많은 분들께 마지막으로 한 말씀 부탁드릴게요.
네, 어, 오늘 공연도 여러분들 많이 즐겨주셨으면 좋겠고요. 어린이날이라 어, 어린이 친구들도 많이 왔을 것 같아요. 네. 네. <laughs> 어, 항상 태국은 올 때마다 기대를 많이 하게 되니까 네, 여러분 오늘도 멋진 시간 보냈으면 좋겠습니다. สนุกกันเต็มที่นะคะ
แม่เห็นแต่ละคนเขาน่ารักกันขนาดนี้จะไม่ให้แฟนๆชาวไทยเขารักเขาหลงกันได้ยังไง ซึ่งหลังจากปล่อยให้ทั้งเก้าสาว Girls' Gen เขาไปเตรียมความพร้อมก่อนจะขึ้นแสดงเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ทยอยกันมางานคอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่อง Girls' Gen มาเยือนทั้งทีจะให้มาแบบธรรมดาธรรมดาก็คงจะไม่ใช่ เพราะงานนี้แฟนๆสาวแดนกิมจิต่างก็จัดหนักจัดเต็มไม่แพ้เจ้าของคอนเสิร์ตกันเลย ชุดเสื้อผ้าหน้าผมแน่นเวอร์กันเลยนะจ๊ะ
คอนเซปต์รักประเทศไทยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นแฟนคลับที่เมืองไทยเราก็อยากจะแต่งให้แบบเออนี่ของพวกเรานะคะ รู้ถึงแบบว่าเออชุดของแบบว่าแฟนคลับไทยประเทศไทยเป็นยังไงค่ะ
เพื่อที่จะให้ Girl Generation นะคะ ทั้ง เก้า คนได้เห็นพวกเราเหล่าโซวอนนะคะ แต่งตัวแบบคอนเซปต์แบบรักไทยค่ะ แบบทำให้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ
และทันทีที่คอนเสิร์ตเริ่มต้นขึ้น พร้อมการปรากฏตัวอีกครั้งของทั้ง เก้า สาว Girl Generation ซึ่งไฮไลท์เด็ดของคอนเสิร์ตนี้ก็คือการใช้เทคนิคโฮโลแกรมสุดอลังการ เสมือนตัวจริงของทั้ง เก้า สาว พร้อมด้วยแสงสีเสียงตระการตา ก่อนจะเปิดการแสดงต่อเนื่องด้วยเพลงฮิตไม่ว่าจะเป็น Hood ตามด้วยเพลง Animal และไปสนุกกันต่อกับ The Boys และ I Got a Boy เรียกว่าการ World Tour คอนเสิร์ตของทั้ง เก้า สาว Girls' Generation ก็สร้างความสุขและสะกดใจแฟนเพลง ให้เพลิดเพลินไปตลอดทั้งการแสดง เพราะก็ทำเอาบรรยากาศภายใน Impact Arena Hall ปกคลุมไปด้วยแสงสีชมพู จากแท่งไฟที่ทุกคนถือในมือ แล้วพากันโบกสะบัดไปตามเพลง พร้อมร่วมกันเปล่งเสียงตะโกนเรียก Girls' Generation กันดังสนาน สร้างความอิ่มเอมใจให้ทั้งเหล่าศิลปินและแฟนเพลงชาวไทยเป็นอย่างมาก เรียกว่าเป็นสุดยอดคอนเสิร์ตดีๆที่เปิดรับปีม้าได้อย่างน่าประทับใจจริงๆค่ะ
โหเต็มอิ่มกันมากๆเลยสำหรับสาวกเกาหลีใครที่ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตนะคะ
โอ้โห ใช่นะฮะ
ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ติดตามรายการ EFM on ที วี Weekend ของเราให้ดี เพราะสำหรับปีนี้เรามีเรื่องราวคอนเสิร์ตของเกาหลีมาจัดเต็มและรับรองว่าบัตรคอนเสิร์ตจะต้องมีที่นี่ที่เดียวนะคะ
ใช่ อ่าแน่นอนนะครับ ติดตามแล้วกันนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของศิลปินวงไหน หรือว่านักร้องคนไหน
อืม
อย่างนี้นะฮะอ่ะหมดเวลาลงอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอเวลาเราไปหาข่าวบันเทิงแซ่บๆมาเล่ากันก่อน
ใช่ ถูกต้องนะคะ พรุ่งนี้ก็ตื่นมาทำงานกันอย่างเต็มอิ่มนะคะ คืนนี้เนี่ยนะคะเราต้องคนต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ